เห็ดปวกก็ขาวแท้ ถ้าคลิปนี้ฮอด แสนเอ้ยฮอดหมื่นวิวนะพี่น้อง ผมสิ ตามมาถ่ายน้องเพิ่นใหม่
โอเค
โอเคป่ะพี่น้อง
โอ้ย
มึง
เฮ็ดออกขางเฮือนอีหลีเด้นี่
คนงาม มึงคนคนงามมาเห็ด ปาดงามตั้งเห็ดงามตั้งคนพี่น้องเลย
สุดมา
มาครับพี่น้อง เราได้ทำตามสัญญาแล้วนะครับผม หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไป ไปดูสิ ว่าน้องเขาแต่งตัวเสร็จหรือยัง แต่งตัวเสร็จหรือยัง โอ้ยน้ำคันละเลียวอยู่พี่น้อง สมงให้เวลาสมงครึ่งเลยเด้นี่
แต่ชั่วโมงเพิ่นจะจักซักผ้าซักแพรเนาะ
อืม
แต่งเอาของเนาะ
วันนี้อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
อยู่บ้านคนเดียวค่ะ
โอ้มึงพี่น้อง
โอ้ยเกือบ
เขากำลังแต่งตัวเสร็จแล้ว นี่รอชุดไปหาเห็ดบ่เนี่ย
สุดท้าย สุดท้าย
ฟ้าชุดไปหาเห็ดชุดไปเฮ็ดงานจะทำไดเนี่ย อ่า
เดี๋ยวเราปิดงานก่อน ใส่แนวใส่เห็ด
เอาเธอก็ไปเตรียมไปดิ
โอ้ย
ไปหาหามีดแหลมๆน่ะแหลมๆกับเอาถุงยางก็ได้ โอ้ยจักมันสิได้บ่ได้ <laughs> หาน้ำใจแล้ว
มาส่งมาเนาะ
อืมเดี๋ยวได้พี่น้องเห็นแล้วบ่ครับ ไอ้ before กับ after บอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดานะพี่น้อง พอดีมื้อนี้บังเอิญอีหลีได้พี่น้องเลย น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานหรอกผมก็ว่างอยู่บ้าน นึกจังไดบุอยากมาหาเก็บเห็ดปวก ย่างมาหลังบ้านพ่อเพิ่นพอดีครับก็เลย น้องเพิ่นว่ามันจะออกอยู่อั่นอยู่ป่าอยู่คาพูน ทางหมดทางดากท้ายรถสิบล้อ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไป เมืองกันนะครับว่ามันสิออกบ่ออก หรือสิสิพ่อแล้วสิให้ หรือน้องเพิ่นสิแกล้งผมก็บ่จัก ถึกตัวก็บ่จักเพิ่นว่ามันออกอยู่ป่าอยู่คาว่าซั่น
เรียนหาเห็ดใส่เนาะ
เสียจัง
เสร็จแล้วไปดีเลยบ่ไปต้นกล้วยเลยบ่ มันสิบ่ทันไปธุระ
ป๊าดพี่น้อง คืองามบ่เจ้
อันนี้
บ่ได้เห็นกันเป็นปีเลยเด้นี่
จักปี
<laughs> ใส่ได้แล้วบ่อุปกรณ์
ได้แล้ว
ไปใส่ไปไปพุ่นหรือจะไปพี่
ไปพี่
ไปไปไหน
ไปหาทางผิดแล้วเนาะ
ทางไหน น่า ไปไปหาลองมึง
โอ้สิไปธุระ
มันจิพ่อบ่หรอ
มันสิ
สิไปใส่ คือว่าสิพาไปหาเห็ดคือว่าสิพาอ้ายไปหาเห็ด
ไปหาเห็ดแล้วก็สิไปธุระนี่
ฮะ
ไปหาเห็ดแล้วก็สิไปธุระต่อ
เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายคลิปกับคนงามพี่น้อง
อืมเอาเอาเอา
เขาสิพ่อว่าแล้ว
ถ้าต้องคันมากับยูทูบเบอร์นี่
ฮะ
บอกยากจักหน่อย
นี่แหละครับน้องเพิ่น เป็นน้องสาวนะพี่น้องน้องสาวน้องสาว
อุ้ยนี่ไอ้
โสดโสดไปทางไหนมันมีขี้วัว ไหน
โอ้ยของพี่ตาย
อุ้ย พี่น้อง เจอแล้วครับผม ว้าย
เออ
เจอพอดีเลย เพิ่นว่าสิพาไปหาอยู่กุ๊กกล้วยไปสั่นฮะ
ว่าคนหมานไปไอ้ คนหมานเลย
คนหมายนั่นเหรออ่ะจิ้มจิ้ม
เขาเฮ็ดจังไดล่ะ
ก็เอามีดแทงเอาจะถอนเอางั้นเลยเหรอ
บ่บ่ มันบ่เลิก ตายบ่
โอ้
มันหยังดีสิไปธุระ
มึงเนี้ยเพิ่นเอากินหากินหลังเงินมาเลยได้พี่น้องนี่ <laughs> วันนี้มากับนางเล็กนะครับเอาโชว์กล้องหน่อยเอาดอกเห็นมาโชว์ช่องหน่อย
เอาดอกงามๆกันนะ
เออเอาดอกงามๆหน่อย มันก็ออกหน่อยเถอะ คนสวยกว่าเห็ดอีก
คนมันมาเนาะ คนมันมาเนาะ
ไหนไหน หาอีกดิมีไหม โอ้โหออกมาพ่อเลยพี่น้องเลยอันนี้บ่ได้เตรียมบ่ได้ยังกันได้นี่ตอนแรกน้องเพิ่นว่าสิพาผมไปพุ่น ไปหาอันอยู่ไอ้
ปลาเนาะ
กอกล้วย กอกล้วยข้างบ้าน
โอ้ขอไป
ข้างบ้านผมไหม ฮะ
จะหาไปแล้วโอ้แม่
หืม อะไรก่อน แล้วต้องขี่เหยียบขี้วัวนะ เดี๋ยวมาทางนี้ทางนี้ นี่ไง
โอ้ไอ้น้ำมันไทยเลย
เดี๋ยวมายืนยืนแอคกับรถไถให้พี่หน่อย
สภาพคือ
นี่พอดีพอดีพอดีมามามาพอรถไถให้มา
เหงื่อเหงื่อแตก
โอ้นี่แหละสิหาหาอันเอาผู้นี้ว่าพี่น้องเป็นนางฟ้ารถไถแทนแทนผู้เก่า ผู้ใดว่าเอาผู้นี้แทนนางฟ้ารถไถคนเก่าคอมเมนต์มาแล้วครับผมกดหนึ่ง อันนี้จะ แจ๊
กดศูนย์
ไปต่อหาเห็ดต่อ
เขากดศูนย์หมดเลย ถ้าเจ้ากดศูนย์หมดเลยบ่มีใครกดหนึ่ง
โอ้พี่น้องโดนๆได้มาถ่ายคลิปนำกันบ่แม่นว่าโดนๆดอกบ่เคยถ่ายคลิปนำกันดอก
โอ้นี่ก็ โอ้ ต้นน้องไผ่นี่ โอ้พ่อใหญ่เจ็บ
อันนี้ของพี่เอง
เดี๋ยวสิมาหลับ
อยากกินก็มาเอา
เออเดี๋ยวสิมาเอา
นี่ลงไปทางนี้
เดี๋ยวสิมาเอา
มาดูพี่น้อง
โอ้มึงนี่เฮ็ดเคยเกิดบ่อ้าย
โอ้มันเอาว่านนี่มั้ง
อ๋อ โอ้ยว่ะ
เจอไหม โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงสามดอกเลย โอ้พอแล้วพี่น้องสามดอก พี่น้องคน
โอ้ยอีหลี
เอาจิ้มมา ป้า มึง
เฮ็ดออกข้างเฮือนอีหลีเด้นี่
คนงาม มึงคนคนงามมาเห็ด ป้า งามตั้งเห็ดงามตั้งคนพี่น้องเลย
โอ้ สุดมหาเห็ดเลย
ไหนโชว์กล้องหน่อย
สุดมหาเห็ดเลย
สุดมาหาเห็ดด้วยนี่ขนาดสุดมาหาเห็ดด้วยพี่น้องนี่ เสื้อสุดไปเห็ดงานจะซ้ำใด
นี่
แจ๋วเลย
โอ้
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรดูดิ
ข้างหน้าบ่บ่ได้เด้
ไม่เปิดกล้องเหรอ ถ่ายถ่ายอะไรเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
ฮะ
ไม่ได้ถ่าย ผู้เน็ตบ่ฮอเนาะ
อ๋อไอโฟนเอ้ยเออไอโฟนเท่าไหร่
ไอโฟนสิบสาม ไอโฟน สิบสามค่ะ อุ้ยนี่นี่
ไหนเจออีกแล้วเหรอ
โอ้เฮ็ดอันนี้ออกทอดข้างแฮง
ป้าพ่ออีกแล้วพี่น้องเนี่ยอะไรมาหาขี่เกาเพิ่นด้วยนี่
ขี้เก่าคือหยังหม้องเก่า
มองเขาที่เดิม
เอามื้อนี้ฝนบ่ตกอ่ะหยุดถึงมื้ออีหลี
มาทางนี้ทางนี้
โอ้ย
หาดิ จะเจอหรือเปล่า
บ่แม่นได้เจอเกี่ยวแล้ววะ
ฮะ บ่ได้เหยียบละเพียงเรากับมึงอยู่โอ้พี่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 
โอ้ย
โอ้พี่น้องพี่ออกพี่พี่มันคือบานอะไรเนี่ย นี่
ตื่นขึ้นเลยสิมาทางนี้ละ
มันสิได้เพราะแกงบ่ล่ะเฮา สิได้เพราะแกงอยู่บ่ล่ะ
บ่ แกงบ่แกงบ่เกิงเลย ต้องปนละเลย
เด้ออ๋อพี่น้องเฮ็ดงามครับ ขาววะพี่น้อง เฮ็ดก็ขาวขาว เฮ็ดปัวก็ขาวแท้
เหงื่อแตกเลยเดี๋ยวบัดนี้โอ้นี่นี่คนเอาโพดินก็มี
ดอกเล็กมันไง
เจ้าของบ้านเขาเดาอยู่ไสนี่
ก็ของบ้านก็นี่แหละถ่ายอยู่นี่แหละ
บ่ เจ้าของบ้านกำลัง ต้องไปหากินไก่
เดี๋ยวพี่น้องหาต่อหาต่อ บัดนี้นี่ผมจะหาซอยน้องเพิ่นได้บัด พ่อบ่เนาะ
ไปจะเอาเรื่อง
เมื่อวานเขาเอาตรงตรงนี้แหละประมาณสักกิโลนึงละมั้ง นี่แหละ มาหา มาหาหม่องเก่าเขาเจ้าครับพี่น้อง จักสิพ่อบ่พ่อที่แรกน้องเล็กว่า ที่แรกน้องคนว่าสิพาผมไปหาอยู่พูน อยู่อันปลาอยู่ค่าเพิ่นพุ่นนี่ดีนี่ดีน้อง แต่ว่าไม่ไม่สวยเท่าไหร่วะ
ไม่สวยก็
ไม่สวยเท่าคนเท่าคนเก็บเท่าไหร่ นี่ไง ตุมตุม
เจ้ากินแกงเห็ดแล้วแม่นบ่
อะไรนะ
พากันได้กินแกงเห็ดแล้วแม่นบ่เบิ่งหน่อย
กินแล้วเขาเอามาขาย แต่แต่ยังไม่เคยเก็บ
ผู้ใดเอามาขาย ไก่เคียงมันมีไก่เคีย
น้องเกดไง
โอ้เก็บไปเก็บ
ใช่
ได้ดอกงามๆได้เก็บหมดเลย นั่งลง
มาเก็บเห็ด บ้านมาเห็ดคอนเทนต์
คอนเทนต์เก็บเห็ด
คอนเทนต์เก็บเห็ด
เห็ดเกิดถึกหมองคัก
อันนี้แบบด้นสดเด้อบ่ได้เตรียมกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหม่องนี้มันเป็นหม่องเก่าแต่ว่าหม่องใหม่ พอดีน้องเพิ่นสิมีธุระไปไหมเพิ่นก็เลยบ่ได้พาไปหา เดี๋ยวโอกาสหน้าจังสิได้ไปใหม่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวว่าหาหม่องนี้ก่อนว่ามันออกอีกบ่
เฮ็ดนาเฮ็ดนา
พอดีเมื่อพอดีน้องมันหยุดงานนะครับผมน้องมันหยุดงานก็เลยโอ้ถือว่าบังเอิญก็ว่าได้แม่นบ่น้องล่ะ
นี่แบบ
ใช่
คล้ายๆข่อยแต่ข่อยตื่นนอนเนาะแต่แต่โม่หัวกินแบบบอ
จะว่าบังเอิญก็ว่าได้นะปกติผมก็ไม่ค่อยเดินไปหาเห็ดหลังบ้านนะนึกยังไงอยากจะหาเห็ดว่าจะถ่ายให้พี่น้องดูเพราะว่ามันฝนตกนะครับฝนตกมันไม่ได้ไปถ่ายรถไถทางใดก็เลยอยู่แต่บ้านแล้วครับผม
อันนี้หาหาอะไร
ยังยังไม่ได้หาเจอแล้วเหรอ
เจออยู่แต่ว่า
มันมันบานเหรอ
บ่งามเนี่ย
โอ้มันแก่แล้วทำไมทำไมคนเก็บไม่เห็นแก่เลยคนเก็บโคตรน่ารัก
นี่
ว้ามันแก่แล้วอันนั้นเอาเลย
ไม่รู้
มาทางนี้ทางนี้มีไหม
นี่มันมีอยู่ดอกหน่อยมันอยู่
ไหน
โอ้ยรูด
ผู้สาวหาเห็ดพี่น้องป้าขนาดว่าอันอันนี้ยังยังได้อยู่เนาะมันจะออกอีกว่าอะไร
ออกขนาดออกปะนี่มันร้อนอบอ้าวใจ
นี่นะครับวันนี้โอ้โหถือแสงแดดแห้งขาวเห็ด
อันนี้คือ เนี่ย
เห็ดยังว่าขาวเหรอเฮ้ยคนชิงลุกพี่น้องมันโอ้ยได้ได้มีโอกาสได้มาทายครับผู้สาวงามๆสิก็โอเคนะพี่น้องถ้าผู้ใดมักคลิปแบบจังซี่นะครับผมก็คอมเมนต์ว่าสุดยอดนะพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์ว่าสุดยอด
เนี่ย
แต่ผมยังจะได้เฮ็ดคลิปแบบนี้ต่อ แต่คลิปแบบนี้ถ้ามันปังนะถ้ามันปังนะผมสิสิเข้าไปท้ายรถไถ <laughs> ว่าเล่นว่าเล่นนะครับพี่น้องว่าเล่นหยอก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 มีอีกไหมหมดยัง
หมดแล้วเขาจะเอาเบอร์หรอ
ได้เยอะไหมเดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวปนหนึ่ง
เดี๋ยวปนหนึ่ง
เอาขนาดไม่ได้ไปหาไก่เลยนี่
เนาะทำไมเราไม่ไปหาตรงที่ที่น้องเล็กว่าน่ะ
มันสิเดี๋ยวไปธุระ
อ๋อน้องเขาจะไปธุระอยู่นะครับผม
น้องจะไปธุระอยู่ถ้าน้องไม่ไปธุระน้องไปแล้วเนี่ย
เหรอโอ้ยอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งหยุดงานมือหนึ่ง
นี่ครับ
ทำงานอะไร
ทำงานร้านเครื่องสำอางครับ
โอ้โหก็ถึง
ในโลตัส
ถึงว่าดูดิทำงานร้านเครื่องสำอาง
ใช่แล้ว
อยู่โลตัสสมเด็จใช่ไหม
ในโลตัสสมเด็จ
พี่น้องผู้ใดแวะไปโลตัสสมเด็จไปหาน้องในนะครับเนี่ยนี่แหละครับงามๆขาวๆเลยครับขาวก็เฮ็ดกับคนเก็บนี่แหละ
ของเรา
<laughs> ใช่ไหมอันนี้พอแล้วใช่ไหมนี่
พอแล้ว
พอแล้วนี่ครับ
วันหลังค่อยไปหาใหม่
งามก็เฮ็ดกับคนเก็บนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้กะ ผมกะพาเอ้ยบ่แมน สำหรับคลิปนี้กะให้น้องเพิ่นพามาเก็บเห็ด เท่านี้ล่ะพี่น้องพอได้พอได้มึงเนาะพอได้มึงการเก็บเห็ดเนาะหรือพอได้มึงเพิ่น
พอได้เบิ่ง <laughs> เก็บเห็ดบ่เป็นตาได้กินญ้อน <laughs> เก็บเห็ดบ่เป็นตาได้กินญ้อน
เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปไอเอียงอยู่ใส ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อ๋อ
มีมีช่องทางการติดต่อไหมเนี่ย
ยัง
Facebook
เฟซบุ๊กมีค่ะ
ไม่มีมีจะบอกไหมโอ้ไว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 ้บอก
มี
อี พี หน้าดีกว่าเนาะ
โอเค โอเคค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยอันนี้เนาะค่อยแจกวาร์ป คลิปนี้ถ้าคลิปนี้ฮอด แสนเอ้ยฮอดหมื่นวิวนะพี่น้อง ผมสิ ตามมาถ่ายน้องเพิ่นใหม่
โอเค
โอเคป่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
หนึ่ง